สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่channel The Game Channel นะครับ
ปิดไฟตั้ง3 ทุ่มแล้ว
แป๊บนึงนะครับ ต่อกันครับ ขอไปด้วย ก็วันนี้ หายหน้ากันไปวันสองวันเลยนะ หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็วันนี้เราจะมา สอน การเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ YouTube นะครับ ว่าคลิปเก่าที่ใครติดตามผมก็ไปดูกันได้เลย คลิปที่2เลยด้วยซ้ำนะ มันอย่างนั้นก็ขออภัยด้วยนะ คลิปอันนั้นมันเป็นข้อผิดพลาดของผมจริงๆอะ แต่ตอนนี้รูทเครื่องได้แล้ว งั้นเราจะมาจับภาพหน้าจอแล้วก็ มาสอนกันจริงๆจังๆกันเลยดีกว่า โอเค อย่างแรกเราต้องมีแอปอันนี้ก่อนครับ นี่ เราต้องมีแอป Google บวกนี่ก่อนนะครับ แอป Google บวกเนี่ยก่อนนะครับ แล้วก็กดเข้ามาเลยครับ แล้วรอแป๊บนึงเขาจะ ไอ้นั่นให้เราเลยนะ เขาจะ ทำการล็อกอินให้เราเลย เห็นไหม อันนี้ก็คือ โปรไฟล์ของเรา นี่ The Game Channel ใช่ไหมครับ ก็ ถามว่าจะเปลี่ยนชื่อ จะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ยังไงอะเรื่องรูปก่อนนะ กด มันจะ ตามบริษัทหลายรุ่นเลย เอ้ยนี่ โทรศัพท์หลายรุ่นเลยนะครับ ก็จะมีปุ่มโฮม ปุ่มย้อนกลับ แล้วก็ปุ่มอีกอันนึงที่มันเป็นสี่เหลี่ยมๆ2อันนะครับ พอกดไปปุ๊บ มันคล้ายๆปุ่มแบบ อย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ อยู่หน้าจองี้ กดปุ๊บมันจะแบบให้เปลี่ยนหน้าจอหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เช่นกัน เข้ามานี้กดนี่เลย แล้วก็จะบอก แล้วก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ จะมีให้ถ่ายภาพตัวเอง ใช้กล้องแบบ ถ่ายเลย แล้วก็เอาลงนะครับ แล้วก็อัลบั้มหมายถึง รูปใน Google บวกนี่นะครับ ส่วนรูปภาพของคุณนี่ก็ต้องเป็นนี่ลองกดเข้าไป ก็จะเป็นรูปภาพของในเครื่องเรานะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ Minecraft นี่ผมสร้างเองนะ ไอ้ดาบพวกเนี้ย ธนูพวกเนี้ย สร้างไว้เล่นๆไม่รู้ทำอะไร อ่ะ สมมุติเราจะเอา รูปไหนดี เอารูปนี้แล้วกัน อ่ะ เขาจะไอ้นี่ได้นะ ตัดได้ แล้วก็เอาประมาณนี้ อ่ะ เลือกเลย รอแป๊บหนึ่งนะครับ เน็ตต้องดีหน่อยนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนรูปได้แล้ว แต่ผมเปลี่ยนมาเป็นเหมือนเดิมก่อน <laughs> ผมเปลี่ยนมาเป็นเหมือนเดิมก่อน มันก็พอดีอยู่เหมือนเดิมนะ ช่วงนี้ผมเป็นหวัดก็ขออภัยด้วยนะครับ พอจะเปลี่ยนหน้าภาพหน้าปกก็เหมือนกัน กดแล้วก็แก้ไข แล้วก็ตามเลยครับ แล้วมันก็จะให้เลือกเหมือนโปรไฟล์ธรรมดาเลยครับ ส่วนเปลี่ยนชื่อนี่ก็กดเหมือนเดิม แก้ไขชื่อ แล้วก็ ไอ้นี่เลยนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆชื่อจริง อันนี้เป็นนามสกุล พออะไรเสร็จปุ๊บก็ กดบันทึกตรงนี้เลยนะ โอเค ก็หายหน้าก็ไม่อยากจะจบคลิปเร็วๆนะ ไม่อยากจะจบเร็วอะ่ะ ผมจะอัดเกมนี้ลงอยู่เหมือนกันนะ เกม Audition เนี่ย แต่ผมอัดมา2รอบแล้วอะ่ะ เนี่ยเกมเนี้ย ผมอัดมา2รอบแล้วอะ่ะ แต่ มันอัดไม่ได้นะครับ พออัดอะไรเสร็จปุ๊บ มาดูอีกที อ้าว มันไม่ได้อัดไว้ให้ครับ ขนาดกดแล้วนะ ผมก็เลย งั้นมาซะ แล้วเราจะทำอะไร ถ้า คลิปน่าเบื่อก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับเรื่องเว็บไซต์นะครับ ถ้าใครผมย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ถ้าใคร ยังไม่เคยเข้าเว็บไซต์นะครับ ก็ ผมกรุณาอย่าเข้าด้วยโครมหรือ Firefox นะครับ ผมขอแนะนำให้ใช้เบราว์เซอร์ในการเข้านะครับ ไม่งั้นพวก chat room อะไรอย่างนี้จะ ไม่สามารถ ดูได้นะครับ มันจะ ปฏิเสธ plugin แล้วก็พิมพ์ไปเลย the grian .bth.cc โอเค go รอแป๊บนึงนะครับ โอเค แล้วเข้ามาแล้ว โอเค นี่นะครับ ก็ไม่มีใครออนไลน์เลย นี่แหละ chat room ที่ผมว่า เรื่องโฆษณาไม่ต้องไปสนใจนะครับ มันถ้าเปิดด้วยคอมไม่แน่อาจจะไม่มี แต่ใช้โทรศัพท์มันน่าจะมีครับ นี่ก็เป็น chat room ครับ สามารถ แชทกันได้เลย เอาช่วง กดไปเลย นี่ครับ เอา อยู่ไหน อ้าว เกิดอาการแหลกสักนิดหน่อย แต่บางทีมันก็ไม่น่าจะนี่ไงขึ้นแล้ว อ้าวทำไมของผมเป็นเบบี้เค้ก ผมเคยเปลี่ยนไปแล้วนะ ผมเคยเปลี่ยนเป็นเดอะเกียนบุ๊กแล้วนะ เอาไว้ค่อยเปลี่ยนกันทีหลังแล้วกัน ก็โอเค พอมาถึงก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้าที่สมัครสมาชิกเลยนะครับผม เสียซื้อก็ขออภัยด้วยนะครับ ถึงจะน่าเกลียด ก็นี่เลย สมัครตังเขาให้ครบนะครับผม สมัครเสร็จแล้วก็มันก็จะมาหน้าแรกเลยครับ มาแบบนี้ เราก็ กดไอ้นี่เลย ล็อกอินอะไรต่ออะไร แต่ผมจะไม่ล็อกอินนะ โอเค โอเค ก็ อุ้ยอู้กดผิด กดผิด กดผิด โอ เค ก็ สำหรับ คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรแล้ว ก็ ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ